สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมมาครับวันนี้อยู่กับผมชายพีนะครับผมนะครับวันนี้มี Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว G นะครับตัวท็อปเลยนะครับสีดำสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมลูกค้า นะครับสวยมากนะครับผมใครหารถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้สีดำอยู่นะครับผมนะครับวันนี้จัดมาให้แล้วหนึ่งคันครับผมนะครับเป็น สองจุดสี่ ตัว G นะครับรถตัวท็อปนะครับผมลูกค้า นะครับคันนี้เป็นกระบะนะครับผมโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับผม นะครับ สี่ประตูเกียร์ออโต้ปี สิบแปด นะครับราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับผมนี่นะครับใครหารถขับกลับบ้านช่วงปีใหม่อยู่นะครับผมนี่นะครับยังไม่ได้รถนะครับผมแวะมาดูรถที่สนุกคาก่อนได้เลยนะครับผมลูกค้า นะครับอยากได้รถก่อนปีใหม่นะครับผมนะครับต้องการใช้รถก่อนปีใหม่ก็จองกันตั้งแต่ตอนนี้ได้เลยนะครับผมนะครับไฟแนนซ์จะได้เซ็นเอกสารแล้วก็อนุมัติงานให้ทันนะครับผมนะครับหรือว่าต้องการซื้อสดครับผมนะครับจัดได้เลยนะครับผมรถพร้อมส่งมอบนะครับผมนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถรอบคันกันครับผม นะครับนี่เรนไฟหน้าครับผม นะครับโคมไฟโปรเจคเตอร์ครับผมนะครับโคมไฟสภาพใหม่เลยนะครับ ไฟเดลง daylight ส่องสว่างตอนวันมีให้หมดครับผมนะครับลูกค้าไฟสวยสภาพดีนะครับหน้ากระจังโครเมียมครับผม นะครับกรอบนอกโครเมียมด้านในเป็นดำ piano black นะครับผมนี่ดูครับ โลโก้โลโก้สวยหมดเลยนะครับผม นะครับโครเมียมเงาเงาฉ่ำๆนะครับผม นะครับด้านหน้าตัวรถนะครับผมนะมองแทบจะไม่เห็นร่องรอยเลยนะครับผมดูนี่ นะครับหน้ากระจังเงาเงาครับผมนะครับคราบขี้เกลือคราบดำไม่มีขึ้นนะครับในส่วนตัวเลนส์ไฟหน้าด้านซ้ายครับผม นี่ครับ นะครับไฟไม่หมองไม่ขุ่นนะครับผมลูกค้าไม่มีรอยแตกเลยนะครับไฟตัดหมอกมีให้ครบครับผม นะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้นะครับของแท้ติดรถเลยนะครับฝาโครงฝาครอบสภาพสวยๆนะครับเหลี่ยมสันตัวกันชนหน้านะครับผมนี่นะครับสวยคมเลยนะครับตัวหน้าหล่อนะครับผม นะครับมองยังไงก็สวยนะครับผมนะสำหรับ Revo นะครับช่องลมกันชนหน้านะครับผมไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ นี่ครับให้ดูกันชัดๆนะครับผม นะครับคันนี้พร้อมส่งมอบเลยนะครับลูกค้านะครับขับกลับบ้านต่างจังหวัดได้เลยนะครับ นี่ครับดูตัวเนื้อสีผิวพรรณครับผมนะครับ สีดำเงาเงาฉ่ำๆนะครับผมลูกค้าสีไม่ drop ไม่ด้านนะครับได้ไปไม่ต้องไปเก็บสีไม่ต้องทำสีเลยนะครับผมสภาพพร้อมใช้งานจริงๆนะครับคันนี้ นะครับรอยต่องตัวกันชนหน้าไม่ดุ้งไม่อ้านะครับบังโคลนหน้าขวาดูครับผม นะครับลูกค้า ไม่ดุ้งนะครับผมนะครับสภาพเดิมๆนะครับ ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานครับผมนะครับแม็กขอบสิบเจ็ดครับผมตัวนี้ นะครับล้อแม็กนะครับผมรอยเบียดรอยครูดไม่มีเลยนะครับผม นะครับซีรีส์ยางสองหกห้าครับผมทับ หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับคันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ครับผม นะครับรถปี สิบแปด ยางปี ยี่สิบสอง ครับผมนะดอกยางเหลือๆนะครับผม นะครับใช้งานต่อได้เลยนะครับ นี่ดูครับผมโครงสร้างกระโดดซุ้มล้อนะครับ เดิมหมดเลยนะครับผมไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับผมรวมไปถึงตัวช่วงล่างด้วยเลยนะครับนี่ นะครับรอยแต้มสีโรงงานยังมีให้เห็นเลยนะครับผม นะครับช่วงล่างเดิมหมดเลยนะครับผมลูกค้าไม่ผุไม่สนิมนะครับผมยังกันคงกันโคนอยู่ครบหมดครับ นะครับห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเท่านั้นของนะครับผมนะครับได้กระบะเกียร์ออโต้สี่ประตูไปใช้งานเลยนะครับผมนี่ใครชอบสีดำนะครับผม นะครับคนที่ใช้รถสีดำอาจจะต้องดูแลรักษาเรื่องสีนิดนึงนะครับผม นะครับต้องใส่ใจนิดนึงนะครับรถสีดำ นะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าครับผมฝาครอบโครเมียมไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้ นี่สวยมากครับผมนะครับระบบไฟติดครบใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยนะครับ นี่ดูมิติตัวรถด้านข้างครับผม นะครับสีดำนี่เป็นอะไรที่สวยมากๆนะครับผม นะครับมือเปิดประตูโครเมียมครับผมนะครับลูกค้ากระจกแท้เดิมทุกบานนะครับคิ้วดิดน้ำขอบกระจกดูครับผมนะครับไม่ดุ้งไม่อ้านะครับ มาเดี๋ยวให้ดูภายในกันครับผม นะครับภายในคุมโทนสีดำเลยนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับผมหน้าตัวนี้ นี่ครับ เบาะแท้เดิมครับผมนะครับลูกค้าปรับไฟฟ้านะครับผม นะครับระบบไฟติดครบหมดนะครับ นี่ไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะครับผมใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยนะครับ นี่ดูครับผมนะหนังหุ้มเบาะตะเข็บเบาะนะครับผมนะไม่ปิไม่แตกนะครับผมนะครับอาจจะมีร่องรอยผ่านการใช้งานมาบ้างครับผมนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับผม นะครับไม่ช้ำเลยนะครับสภาพนี้ นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผม นี่ครับดูสภาพพวงมาลัยก่อนครับผม นะครับหนังไม่ถลอกนะครับผมนะ นี่ดูชัดๆมาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์กันครับผม นะครับคันนี้โฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ นี่ครับผม มาดูหน้าตาหน้าปัดเรือนไมล์กันก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นะครับเลขไมล์ครับผมนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลนะครับผมนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เดิมๆครับ นี่เครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมนะเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมนะแน่นๆเลยนะครับผมแรงด้วยนะครับผมนะสำหรับ Revo นะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับผมนะมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังนะครับ จอแท้กล้องแท้ทั้งหมดเลยนะครับผมนะภาพสวยคมชัดนะครับ นี่ นะครับจอทัชสกรีนครับผมนะครับใช้งานได้ปกติหมดนะครับผมนะเชื่อมต่อบลูทงบลูทูธฟังเพลงนะครับผม นะครับแอร์ออโต้ครับผมนะครับลูกค้าหน้าจอดิจิตอลนะครับผมนะตัวนี้นะครับแอร์ลมแรงเย็นฉ่ำครับผม นะครับใช้งานได้ปกติทั้งหมดเลยนะครับ นี่ที่วางแก้วนงแก้วน้ำหัวเกียร์ครับผมนี่ครับไฮไลท์เลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับผม นะครับใครหาอยู่นะครับปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ครับผม Eco Mode Power Mode นะครับ นี่คอนโซลกลางเบรกมือตึงๆมือครับผมนะเก๊กงเก๊กลางสภาพใหญ่ๆครับผมนะลูกค้า นะครับฝาครอบเก๊เป็นหนังนุ่มๆนะครับคอนโซลหน้าดูหน่อยครับผม นะครับรอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างไม่มีนะครับผมตัวนี้ นะครับติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับผม บอกเลยว่าพร้อมใช้งานมากๆนะครับตัวนี้ นะครับ เอกสารใบสคบครับผมนี่ครับ นะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว G นะครับผมนะครับปี สิบแปด ครับผมนะครับราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ นะครับใครสนใจใครหาอยู่นะครับผมนะครับหรือว่าได้รับโบนัสแล้วต้องการซื้อรถนะครับผมโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับผมแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความมาได้เลยนะครับ นี่ให้ดูฝ้าเพดานครับผม นะครับรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับผมตัวนี้ นะครับสภาพดีครับผมนะครับบอกได้เลยว่าไม่ช้ำนะครับ ระบบไฟครับผมนี่ติดครบนะครับผม นะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมโครงสร้างตัวรถนะครับ นี่ครับ เสากลางด้านในนะครับผม นี่เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตนะครับ นี่ครับไม่แกะไม่ขยับนะครับผมนะทั้งภายนอกภายในนะครับผม นะครับด้านบนด้านล่างเลยนะครับ รับประกันว่าโครงสร้างแท้เดิมทั้งหมดนะครับผมนะครับลูกค้ามาดูตัวรถจริงก่อนได้นะครับผมนะถ้าดูในคลิปไม่ชัดเจนนะครับ นี่ครับ สวยครับผมนะครับสภาพเดิมนะครับแผงประตงประตูดูครับผมไม่มีรอยแตกนะครับผม นี่นะครับชัดๆเลยนะครับ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ากระจกออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะครับ นี่ครับผมรถสีดำนะครับผมนะครับ ดูครับผมนะอาจจะมีรอยขีดข่วนรอยขนมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะตามยุคการใช้งานนะครับแต่ตัวเนื้อสีผิวพรรณนะครับผมนะสีนะครับเงาเงาฉ่ำๆใหม่ๆครับผม นะครับร่องรอยนะครับผมแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ นี่เดี๋ยวดูภายในครับ นี่ด้านหลังห้องผู้โดยสารครับผม นะครับห้องผู้โดยสารกว้างๆนั่งสบายเลยนะครับผมนะสำหรับ Toyota Revo นะครับ นี่ครับเบาะไม่ช้ำนะครับผมไม่ยับไม่ขาดนะครับแอร์หลังมีให้ครบเลยนะครับผมไม่ร้อนแน่นอนนะครับกระเป๋าจิงโจ้คู่หน้านะครับ นี่ใครหารถขับกลับบ้านต่างจังหวัดขับหารถใช้งานปีใหม่อยู่นะครับผม นะครับแวะมาดูก่อนได้เลยนะครับผมนี่ นะครับได้กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ใช้งานเลยนะครับผม นะครับขับง่ายสะดวกสบายครับผม นะครับ รถติดติดก็ไม่เมื่อยนะครับผมนะครับเกียร์ออโต้ขับสบายอยู่แล้วนะครับ สุภาพสตรีก็ขับได้นะครับผมถึงจะเป็นรถใหญ่นะครับผม นะครับเกียร์ออโต้ขับง่ายเลยนะครับ นี่ครับล้อแม็กหลังขวาครับผม นะครับร่องรอยไม่มีนะครับดอกยางเหลือๆพร้อมใช้งานนะครับผมระบบเบรกหน้าดิสหลังดัมนะครับผมนะครับโครงสร้างซุ้มล้อแผงกระบะดูครับผมลูกค้า เดิมหมดเลยนะครับผมพี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับผม นี่ครับคัดทรงคัดซีดูครับผมเลขตัวถังนี่ครับ นี่ครับก่อนจะมาดูรถตัวจริงนะครับแวะศูนย์บริการเช็คเลขตัวถังนี้ก่อนได้เลยนะครับเช็คประวัติได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่ารถทุกคันไม่มีจนไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับผม นะครับท่อเสียเดิมๆนะครับผมนะยางอะลงอะไหล่มีให้ครบหมดเลยนะครับ นี่ครับมาที่สนุกคาได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอนครับผมนะรับประกันได้เลยนะครับผม สติ๊กเกอร์ Prerunner นะครับผมนะเรนไฟท้ายหลังขวานี่ครับ ไม่มีรอยครูดรอยแตกนะครับผมนะลูกค้า นี่ครับ นี่ดูด้านท้ายตัวรถกันหน่อยครับ นี่ดูเหลี่ยมสันฝาทงฝาท้ายครับผมนะครับโลโก้อักษรต่างๆมาครบหมดนะครับไฮลักซ์ตัว G Revo นะครับผม นี่ครับมือเปิดฝาท้ายโครเมียมพร้อมกล้องมองถอยนะครับ กล้องแท้นะครับผมติดรถเลยนะครับไฟเบรกดวงที่สามไม่มีรอยแตกนะครับผม นี่ครับกันชนหลังโครเมียมครับผมนะครับตัวนี้ของแท้นะครับผม นะครับแต่ตรงกันชนหลังครับผมนะอาจจะมีร่องรอยบ้างนิดหน่อยนะครับผม นี่ครับ แต่ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานครับผมนะครับนิดเดียวนะครับผม นี่ครับ นิดหน่อยครับผมนะครับบอกได้เลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นของแท้นะครับผม นะครับแข็งแรงทนทานครับผมนะครับใช้งานต่อได้นะครับผม นะครับด้านท้ายของตัวรถด้านล่างนะครับผมนะขออภัยครับผมนะไหนๆก็มุดลงมาแล้ว นี่ครับดูช่วงล่างกันหน่อยครับผม นะครับสนิมไม่มีขึ้นนะครับผมนะครับไม่มีรอยผุนะครับรับประกันได้เลยลูกค้า นี่ครับไม่ว่าจะเป็นพื้นด้านล่างครับผมนะลูกค้ายางอลงอะไหล่มีให้ครบทั้งหมดนะครับ นี่ใครที่หาอยู่ครับผมนะครับรีบจัดรีบจองกันได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่ครับแม็กไลเนอร์ครับผมนะครับของแท้ติดรถนะครับผมตัวนี้ นี่ครับ ใช้งานต่อได้เลยนะครับผม นี่สภาพดีอยู่นะครับผมนะลูกค้า นะครับอาจจะมีร่องรอยผ่านการใช้งานมานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับดูโครงสร้างแผงกระบะกันหน่อยครับ จุดเม็ดอาร์ครอยซีลนะครับผมนะตรงนี้เดิมทั้งหมดนะครับ นี่ครับแผงใต้ฝาทงฝาท้ายครับผมลูกค้า นี่ครับอย่างที่บอกครับผมนะครับอาจจะมีร่องรอยผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับผม นี่ครับโดยรวมแล้วไม่ช้ำครับผมนะครับ นี่ครับผมลูกค้านะครับรถไม่มีประวัติเสียครับผมนะครับรับประกันได้เลยนะครับออกรถที่สนุกคาไปนะครับผมนะออกรถไปแล้วไปตรวจเช็คตรวจเจอว่ารถชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้หรือว่าตัดต่อตัวถังมานะครับผมนะครับลูกค้าเอาเอกสารหลักฐานแล้วก็ตัวรถมาคืนนะครับผมนะลูกค้า นะครับบริษัทรับซื้อคืนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับลูกค้าวางใจไว้ใจได้เลยนะครับผมในส่วนตัวเรื่องนี้นะครับ นี่ดูครับ ล้อมงล้อแม็กหลังซ้ายนะครับผม นี่ดูสภาพดอกยางก่อนนะครับผมนะลูกค้าเหลือๆครับผม นะครับโครงสร้างคัสซีนะครับผม เดิมทั้งหมดเลยนะครับ นี่ดูครับ แจ่มครับผมนะครับแจ่มว้าวเลยนะครับวันนี้ นะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ นี่ดูครับผมนะครับแผงประตูนะครับสภาพนี้เลยนะครับใหม่ๆนะครับผม นะครับสภาพภายในถือว่าโอเคนะครับผม นะครับฝ้าเพดงฝ้าเพดานรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับ นี่ครับผมเบาะหนังตึงๆครับผมพยงพยางมีให้ครบนะครับโครงสร้างเสาหลังเก๋งนะครับผมนะตัวนี้นี่ครับ นี่นะครับโครงสร้างเดิมหมดครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับผมนะแผงประตูดูครับ นี่นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูเอกสารกันหน่อยมีอะไรกันบ้างครับ นะครับ สำนงสำเนาทะเบียนรถครบนะครับผมนะครับคู่มือเล่มดำนะครับเอกสารครบพร้อมโอนครับผมนะครับว่าจะเป็นซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะครับด้านบนเป็นคูลบ็อกนะครับเก็บความเย็นได้ด้วยนะครับผม นะครับ นี่ดูครับผมเบาะด้านหน้าซ้ายนะครับผม สวยเลยนะครับคุมโทนทั้งภายนอกภายในเลยนะครับสีดำล้วนๆเลยนะครับ นะครับนี่ หัวน็อตครับผมนะครับ น็อตยึดบานพับประตูนะครับผมนะครับไม่แกะไม่ขยับนะครับทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะครับผม นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านในนะครับผมเดิมทั้งหมดนะครับ นี่นะครับกระจกมองข้างด้านซ้ายนะครับผม นะครับร่องรอยไม่มีนะครับ นี่ดูบังโคลนหน้าซ้ายกันหน่อยครับ อวบๆครับผมนะครับเนื้อสีผิวพรรณสวยนะครับสภาพดีหมดครับช่วงล่างด้านหน้าซ้ายครับผม นี่ครับเดิมหมดเลยนะครับช่วงล่างไม่ผุไม่ช้ำไม่สนิมนะครับผม นะครับสภาพเดิมทั้งหมดนะครับกระลงกระโหลกซุ้มล้อดูครับผม ไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับผม นะครับรถนี่รถที่สนุกคานะครับผมนะครับเน้นขายออนไลน์แล้วก็เน้นขายรถสภาพเกรด A เท่านั้นนะครับผม นะครับการันตีได้เลยลูกค้ามาดูรถที่ร้านได้เลยนะครับทุกคันนะครับผม นะครับนี่ครับ ยังว่างอีกหลายคันเลยนะครับผมนะครับรถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งรถกงรถเก๋งมีให้หมดเลยนะครับผม นะครับสนใจนะครับผมนะโทรมานะครับศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับผม นะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผมไปครับ นี่มาครับผมเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับผม นะครับคันนี้เป็นห้องเครื่องรถไมล์แสนสามนะครับผมปีสองพันสิบแปดนะครับผมนี่ดูสภาพห้องเครื่องครับ นะครับใหม่ๆเลยนะครับเครื่องยนต์ จี ดี นะครับผมนะตัวนี้ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมเทอร์โบเดิมหมดนะครับผมลูกค้า นะครับนี่กระปุกน้ำมันขอไปครับนะกระปุกหม้อน้ำครับผมนะน้ำยาหม้อน้ำนะครับผมนะนี่หัวนงหัวน็อตรอยแต้มสียังอยู่นะครับ นี่ครับ หม้อน้ำแท้เดิมครับผมนะครับลูกค้าสภาพใหม่ๆเลยนะครับของแท้นะครับตัวนี้ นี่ครับไม่ว่าจะเป็นท่อหม้อน้ำท่ออินเตอร์สายแคมรงแคมรัดนะครับผมทุกอย่างนะครับผมนะอยู่ในสภาพที่เดิมหมดเลยนะครับผม นะครับ ไม่ชำรุดไม่สูญหายนะครับผมนะลูกค้า นะครับท่อน้ำมงน้ำมันต่างๆนะครับผมชุดสายไฟดูครับผมไม่มีรอยหนูแทะหนูกัดนะครับกระโดดซุ้มล้อสภาพเดิมนะครับผม นะครับฉนวนกันความร้อนหลังเครื่องดูครับผม นะครับไม่มีรอยเปื่อยรอยผุรอยขาดนะครับผมนะครับน็อตบานพับฝากระโปรงหน้าดูครับ นี่นะครับไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านในครับผม นะครับสภาพเดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับผมซับในบังโคลนหน้านะครับฉลากมอกนะครับผมแผ่นเพจนะครับผม แสดงวันเดือนปีผลิตโมเดลรถต่างๆครับผมนะเรียกตัวทงตัวถังนะครับผม นะครับ นี่นะครับขายึดไฟหน้าครับผมไม่แตกไม่หักนะครับไม่มีรอยเชื่อมนะครับผม นะครับสภาพเดิมๆนะครับผม นี่ดูครับผมนะ นะครับดูคานหม้อน้ำหน่อยครับผม นี่ดูครับผมนะเป็นไง นะครับเดิมนะครับผมนะครับตรงๆไม่มีคดงอนะครับผมนะครับไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมาแน่นอนนะครับรับประกันได้เลยนะครับ นี่ขายึดไฟหน้าด้านขวานะครับผม ครับสภาพดีครับผมนะครับหม้อกรองอากาศลูกใหญ่ๆนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ขายึดไม่แตกไม่หักนะครับ เดิมหมดเลยนะครับผมนี่ดูแผงข้างเครื่องฝั่งนี้กันหน่อยครับ นะครับท่อเสียเดิมทั้งหมดครับผม นะครับ นี่ดูครับผมนะท่อ A ท่อ เอ บี เอส นะครับผมนี่เดินมาครับผมนะตามรูปตามรอยทั้งหมดนะครับกระปุกน้ำมันเบรกหม้อลมเบรกต่างๆสภาพดีทั้งหมดนะครับ น็อตบานพับฝากระโปรงหน้าฝั่งขวาครับผม นี่ครับเดิมทั้งหมดนะครับฝากระโปรงหน้าของแท้เดิมโรงงานเลยนะครับนี่ประทับตาโตโยต้าตรงนี้นะครับผม นะครับฝากระโปรงหน้าของแท้ครับผมฉนวนกันความร้อนนี่สภาพแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดบุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับผม นี่ครับสวยครับนะครับผมฉลงฉลากอยู่ครบหมดนะครับผมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว G ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับผมเป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้ครับผมนะครับไมล์แสนสามนะครับผมราคานะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผม นะครับใครรีบใช้รถช่วงปีใหม่นะครับผมนะหรือต้องการรับรถก่อนปีใหม่นะครับผมต้องรีบเลยนะครับผมนะวันนี้วันที่ยี่สิบเท่าไหร่ครับผมนะยี่สิบสี่แล้วมั้งครับผม นะครับ ต้องรีบเลยนะครับผมนะอย่ารอช้านะครับผมนะถ้าช้าหมดอดไม่ได้ขับนะครับผม นะครับถ้ามาปลายเดือนนะครับนะไฟแนนซ์อาจจะเซ็นเอกสารให้ไม่ทันอนุมัติงานให้ไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวจะไล่รับรถปีหน้าเลยนะครับผมนะครับถ้าต้องการรถก่อนปีใหม่ต้องจัดกันตั้งแต่ตอนนี้นะครับผมนะครับเห็นนี้คลิปเห็นคลิปนี้แล้วดูจบแล้วนะครับผมโทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทรที่ขึ้นโชว์อยู่ตรงนี้นะครับผมสามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมผมชายพีนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมกดติดตามไว้นะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ